ค่ำคืนนี้นะครับ 1:45 น.ปรับโหมดกันเล็กน้อยนะครับกลับเข้าสู่ฟุตบอลถ้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวครับรอบที่3นะครับเปิดรังแอนฟิลด์นะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็มีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ติดตามชมกันได้ในค่ำคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลไม่น้อยด้วยเหมือนกันแม้ว่า1ใน4รายการนะครับที่ลิเวอร์พูลลุ้นถ้วยการแข่งขันแล้วก็รายการนี้อาจจะเป็นรายการที่เล็กที่สุดนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่มันก็มีความสำคัญอะไรอยู่ในตัวประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับในช่วงนี้นะครับเรามาดูความพร้อมอะไรต่างๆสำหรับเกมในค่ำคืนนี้กันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมีการปรับทัพนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลักษณะคล้ายกับการเจอกับฟุตบอลยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้น่าจะเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับหลายๆคนนะครับที่เป็นทั้งตัวสำรองนะครับเป็นดาวรุ่งได้ลงสนามเคาะสนิมกันอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูวันนี้นะครับน่าจะเป็นโอกาสของควิวินเคลเลเฮอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนในตำแหน่งแบ็กโฟต่างๆนะครับคอสตาซิมิกาสนะครับก็คงจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอาจจะได้เห็นจาเรลควอนซ่านะครับลงเล่นในเกมนี้จับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับส่วนทางขวานะครับต้องมาดูกันว่าจะเป็นบทบาทของสเตฟานไบเซติชนะครับอีกนัดหนึ่งหรือไม่นะครับเพราะสามารถที่จะสวิชนะครับตัวเองเข้าไปช่วยในแดนกลางแล้วก็เริ่มทำได้ดีในครึ่งเวลาหลังของเกมยุโรปด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะให้แผงหลังนะครับและผู้รักษาประตูทั้งหมดนะครับได้พักกันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะไปเจอกับสเปอร์นะครับในวันเสาร์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับแดนกลางนะครับไรอันกราเวนแบกนะครับแล้วก็มีฮาวิเอเลียตนะครับแล้วก็มีวาตารุเอนโดนะครับอย่างน่าจะได้ลงเล่นเกมนัดนี้นะครับโดยในแผงหน้าเบนโดกนะครับก็คงจะได้ลงวาดลวดลายแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับโดยมีโคดี้คัปโปนะครับแล้วก็ดิโอโกโชตาที่ค่อนข้างสดเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ในฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับแต่ขุนพลของลิเวอร์พูลที่ถูกส่งลงเล่นนะครับมีสภาพความพร้อมแล้วก็อาการบาดเจ็บไม่เยอะเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาซึ่งบางปีนะครับเราเอาดาวรุ่งนะครับจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเล่นกันเป็นส่วนใหญ่แต่ในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับใช้ตัวสำรองนะครับที่มีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับลงมาทำการแข่งขันกันเลยเป็นการเคาะสนิมแล้วก็เตรียมความพร้อมกันให้ได้มากที่สุดเพื่อการ standby นะครับสำหรับผู้เล่นตัวหลักๆที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเพราะฉะนั้นสภาพทีมอาจจะ ดูแข็งแกร่งกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาในเรื่องของการ rotation นะครับก็ทำให้ความน่าสนใจในเกมยังมีมากขึ้นซึ่งคู่แข่งของลิเวอร์พูลในนัดนี้คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ปัจจุบันนะครับเป็นตำแหน่งจ่าฝูงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะตกชั้นไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็การเจอกันในครั้งล่าสุดถ้าจำกันได้ดีนะครับก็เป็นช่วงของ pre-season ที่ผ่านมานะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้4-0นะครับซึ่งเกมนัดนั้นนะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่ใช่ ช่วงที่สมบูรณ์อย่างทุกวันนี้นะครับแต่ผลการแข่งขันในเกมดังกล่าวลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยเหมือนกันนะครับสำหรับความอาการบาดเจ็บของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับก็จะมีเพียงแค่ติอาโก อัลคันตาล่านะครับที่ว่ากันว่าอาจจะต้องรอกันจนถึงต้นเดือนตุลาคมเลยนะครับอีกคนหนึ่งคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แม้ว่าเทรนต์อาจจะมีความพร้อมมากขึ้นแต่ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับในการที่จะจับลงเล่นในเกมนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้สูงถ้าพร้อมจริงๆก็จะเก็บไว้เล่นกับสเปอร์ในวันเสาร์หน้าเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแค่2ผู้เล่นนะครับที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมค่อนข้างดีลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาได้ตลอดในระยะหลังเช่นเดียวกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ความพร้อมต่างๆนะครับแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจบางสิ่งบางอย่างของลิเวอร์พูลก็คือถึงตรงนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูลไร้พ่ายนะครับมา17นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของความมั่นใจสูงสุดเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะคู่แข่งนะครับที่ดิวิชั่นต่ำกว่านะครับ17จาก18นัดหลังสุดที่เล่นกันในลีกคัพนะครับอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลนี่คือเจ้าพ่อฟุตบอลรายการนี้นะครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลครองแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ได้มากที่สุดด้วยจำนวน9ครั้งนะครับก็ครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นในปี 2022 นะครับอย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้เองมีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับที่เคยเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้มากกว่าลิเวอร์พูลนะครับในยุคที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมนะครับถ้านับเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับโดยที่ซิตี้ชนะเลสเตอร์ไป6ครั้งส่วนลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้แล้ว5ครั้งด้วยกันนะครับนี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของ2ทีมนี้นะครับที่พบกันมานะครับถามว่าฟุตบอลรายการนี้นะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับใช้ตัวสำรองลงเล่นแบบนี้มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างไรอย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลรายการใดก็แล้วแต่นะครับถ้าหากไปถึงคำว่าแชมป์นะครับมัน สร้างเกียรติยศต่างๆนานาขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในศึกคาราบาวคัพรอบ3เนี่ยดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ยังถือว่ายังเน้นนะครับแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งหลายๆคนนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้อาจจะมองดูนะครับว่าการมาพบกับลิเวอร์พูลที่ไม่ค่อยแพ้ใครในระยะหลังๆมาอย่างยาวนานเนี่ยอาจจะเจอกับงานง่ายขึ้นนะครับในการที่พบกับตัวสำรองหรือดาวรุ่งต่างๆแต่อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับในบรรดาดาวรุ่งและตัวสำรองต่างๆของลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับทุกคนต่างอยากที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสนะครับสอดแทรกตัวเองขึ้นไปเป็นตัวจริงของทีมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการโชว์ฟอร์มของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนในเกมนี้เชื่อได้เลยว่ามีความอัดอั้นและอยากจะปล่อยของกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะทำให้ หลายๆคนนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับไม่ต้องใครมากเลยครับไล่กันไปเลยในเรื่องของคอสตาซิมิกาที่เพิ่งต่อสัญญานะครับเขาเองเขาก็หวังนะครับที่จะได้มีโอกาสนะครับที่ตัวเองนะครับจะได้เบียดตำแหน่งกับทางด้านแอนดี้โรเบอร์สันเหมือนกันนะครับเพราะว่าการอยู่ในระยะยาวของทีมเขาคงจะไม่ได้คาดหวังนะครับว่าตัวเองจะเป็นแค่ตัวสำรองของทีมไปในทุกๆสัปดาห์นะครับขณะเดียวกันในตำแหน่งกองกลางนะครับเรามาดูในเรื่องของไลอันกราเฟนแบกกันบ้างนะครับกราเฟนแบกเองนะครับถือว่าการเปิดตัวนะครับกับนัด LASK Linz ในฐานะผู้เล่นตัวจริงนัดแรกของเขากับลิเวอร์พูลก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีและน่าประทับใจนะครับนับตั้งแต่ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมานะครับหลังจากที่ทีมเองนะครับพยายามเฝ้าและสอดแนมที่อยากจะได้ตัวกราเฟนแบกมาและตอนนี้นะครับกราเฟนแบกเองอยู่ในช่วงที่กำลังปรับตัวนะครับเพราะตัวเองก็ต้องการนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลนะครับ มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับเขาหวังว่าตัวเองจะได้เล่นกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลได้อย่างเป็นประจำด้วยเหมือนกันนะครับแต่ด่านที่เขาจำเป็นนะครับที่จะต้องฝ่าด่านไปให้ได้ในตอนนี้นะครับสำหรับไลอันกราเฟนแบกนั่นก็คือเรื่องของเคอร์ติสโจนนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับที่เมื่อกี้กล่าวทิ้งกันเอาไว้สักเล็กน้อยว่าทำไมรายการนี้ถึงยังมีความสำคัญจำได้ไหมครับว่าเคอร์ติสโจนนะครับเคยเป็นแค่ผู้เล่นตัวสำรองแล้วก็มีโอกาสลงเล่นฟุตบอลรายการนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับและหลังจากนั้นไม่นานนะครับในปัจจุบันเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวหลักของสโมสรลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ลงเล่นในรายการนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตัวสำรองแต่มันเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะก้าวเติบโตขึ้นไปแล้วก็สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับนี่ก็คือความสำคัญของเกมนี้ซึ่งบอกเลยว่าเลสเตอร์ซิตี้ถ้าหากจะมองว่าเป็นโชคดีที่เจอกับลิเวอร์พูลในทีมที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ คงต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นนะครับเพราะทุกคนน่าจะใส่กันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับนอกจากไลอันกราเฟนแบกแล้วนะครับตอนนี้นะโกดี้คักโปนะครับก็เริ่มตกไปเป็นตัวสำรองหลายเกมแล้วเหมือนกันนะครับแม้ว่าในเกม LASK Linz นะครับมีการใช้งาน ดาวินนูนเยสนะครับเป็นหลักแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ตัวเองจะได้สลับลงเล่นเมื่อเกมที่พบกับเวสต์แฮมเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ ดาวินนูนเยสยังได้รับคัดเลือกนะครับให้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากโคดี้คักโปอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับเกมนี้คงต้องใส่เต็มที่นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอยู่ดีๆโคดี้คักโปนะครับลงมายิงใส่เลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ยิง3ประตูทิ้ง4ประตูขึ้นมาโอกาสที่เจอร์เกนคล็อปจะจับทางโคดี้คักโปไปนั่งเป็นตัวสำรองในเกมกับสเปอร์ทั้งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงก็อาจจะมีโอกาสที่จะสอดแทรกกับทางด้านดาวินนูนเยสได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าลืมว่าโอกาสมาแล้วนะครับทุกคนต้องทำให้เต็มที่เช่นเดียวกับดิโอโกโชตานะครับแม้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองโชตาลงสนามจะเต็มที่เสมอก็ตามแต่ถ้าหากต้องเป็นตัวสำรองมากเกินไปมันก็ไม่ได้ส่งผลดีนักนะครับต่อตัวของโชต้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งของตัวเองในเรื่องของทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะครับถ้าหากทำได้ดีนะครับก็สลับกันเล่นกับทางด้านลุยดิอาสได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องลงมาในเฉพาะทัวร์นาเมนต์ที่เป็นลีกคัพหรือยูโรป้าคัพนะครับยูโรป้าลีกในฤดูกาลนี้นะครับ แค่นั้นนะครับตำแหน่งสำคัญจริงๆคนที่อยากจะเล่นกันมากๆก็คงจะต้องเป็นพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันว่าการเป็นตัวสำรองและมีโอกาสลงเล่นในเกมนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการแทนที่นะครับเป็นการแทนที่เท่านั้นสำหรับนักเตะหลายๆคนนะครับที่ ยังไม่มีโอกาสในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากมายนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ยังเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ทุกคนต้องทำได้ดีเช่นเดียวกันกับ2ดาวรุ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวสำรองก็เป็นนักเตะใหม่ที่เข้ามาสู่ทีมในฤดูกาลนี้นะครับเบนโดกนะครับแล้วก็สเตฟานไบเซติชสองคนนี้คือดาวรุ่งนะครับที่ถูกดันขึ้นมาจากชุด Academy นะครับตอนนี้ว่ากันว่าตำแหน่งนะครับของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่พอจะทดแทนกันได้ในทีมของลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนี้นะครับก็เหลือแค่เบนโดกเนี่ยครับที่จะจัดจ้านมากพอเรื่องของพรสวรรค์ในตัวการเล่นของเบนโดกมีอยู่แล้วนะครับขาดแค่ประสบการณ์การลงสนามของแต่ละนัดของเบนโดกนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่เขาจำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็คว้ามันเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็จากเกมในเกมกับ LASK Linz เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเบนโดกนะครับยังต้องการประสบการณ์แล้วก็เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาสามารถปรับตัวและเรียนรู้นะครับบนเวทีต่างๆเหล่านี้ได้มากที่สุดมันก็จะเป็นการส่งผลดีนะครับเพราะว่าเบนโดกนี่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาแล้วก็ ลิเวอร์พูลเองก็พยายามใช้งานเขาอย่างระมัดระวังนะครับถ้าหากเกิดความผิดพลาดขึ้นไปมันอาจจะเสียบอลไปเลยเสียความมั่นใจไปเลยขณะเดียวกันสเตฟานไบเซติชนะครับนับตั้งแต่บาดเจ็บไปเมื่อ6 เดือนที่แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสลงเล่นนะครับในเกมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมากับ LASK Linz เท่านั้นนะครับนัดนี้เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่เขาจะต้องรีบลงสนามมาเพื่อปรับจังหวะการเล่นของตัวเองให้กลับมาให้ดีที่สุดไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าสเตฟานไบเซติชกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับการสอดแทรกลงเป็นตัวจริงของเขาในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของฤดูกาลในการที่ไบเซติชได้ลงเล่นแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วดันให้ทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับขึ้นไปเล่นกับโดมินิกโซบอสไลซึ่งทุกคนอยากจะเห็นมากก็อาจจะทำให้มิติฟุตบอลต่างๆของลิเวอร์พูลนี้อาจจะมีการยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแม้ว่านัดนี้นะครับ ทางด้านสเตฟานไบเซติชอาจจะลงเล่นได้แค่ในฐานะ ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนกับค่ำคืนยุโรปที่ผ่านมาก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาขุบเข้ามาเล่นนะครับตรงกลางก็อาจจะมีส่วนช่วยซึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกกับครึ่งเวลาหลังจังหวะต่างๆของไบเซติชกำลังถูกปรับแล้วก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น การลงสนามนะครับในนัดนี้ของไบเซติชถือได้ว่าเป็นความสำคัญส่วนตัวของน้องเขาเลยนะครับซึ่งเราต้องให้โอกาสกันแล้วก็ลองมาดูกันเช่นเดียวกันกับวาตารุเอนโดเหมือนกันนะครับที่ กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นยังอยู่ในช่วงของการปรับจังหวะนะครับของตัวเองให้เข้าที่เข้าทางกับลิเวอร์พูลได้มากที่สุดนะครับเพราะโดยที่ล่าสุดนะครับเจอร์เกนคล็อปเองก็มีการพูดถึงกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้ไว้เหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะเป็นคนสุภาพมากเกินไปนะครับแล้วก็ใจดีหรืออะไรต่างๆมากเกินไปซึ่งเขาเองต้องปรับตัวเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันอาจจะเป็นผลเสียต่อตัวเขาเองในช่วงออกสตาร์ทกับลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นเขาเองจำเป็นต้องใส่ความดุดันนะครับความหนักแน่นเข้าไปในเกมของตัวเองเพราะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจำเป็นนะครับต้องมีสัญชาตญาณตรงนี้แต่ด้วยอุปนิสัยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็พูดน้อยแล้วก็มีความเกรงอกเกรงใจเลยทำให้ยังไม่ ปล่อยพลังของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ตรงนี้นะครับได้รับการกระตุ้นซึ่งลงมาดูกันว่าถ้าหากได้รับโอกาสลงเล่นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเวทีที่กำลังเหมาะสมเหมาะควรนะครับหาจังหวะต่างๆกับการเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมจากระดับแชมเปี้ยนชิพก็อาจจะทำให้เขามีบทเรียนแล้วก็เรียนรู้ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นเป็นเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในเกมนี้อย่างที่อธิบายไปเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่าเพราะอะไรเกมนัดนี้ถึงยังต้องน่าดูและน่าสนใจนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันรวมไปถึงการเป็นแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับยังส่งผลกระทบถึง เรื่องของความรู้สึกต่างๆของลิเวอร์พูลได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าสมมุติว่าลิเวอร์พูลนะครับไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้และฤดูกาลนี้นะครับสามารถที่จะทำคะแนนเกาะกลุ่มนำนะครับแล้วก็อยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแบบหายใจรดต้นคอขึ้นไปเรื่อยๆฟุตบอลรายการนี้นะครับจะมีกำหนดชิงชนะเลิศกันในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งถ้าหากชั่วโมงนั้นนะครับลิเวอร์พูลเองได้ถึงนัดชิงชนะเลิศจับพลัดจับผลูไปได้แชมป์รายการนี้ขึ้นมามันจะมีส่วนช่วยกระตุ้นนะครับในเรื่องของความรู้สึกกระตุ้นของความมั่นใจต่างๆนะครับบรรยากาศความรู้สึกของการรับถ้วยแชมป์เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบในช่วงท้ายฤดูกาลให้ความฮึดต่างๆนะครับสปิริตต่างๆแล้วก็ความหื่นกระหายในการที่อยากจะเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลมันอาจจะพุ่งปรี๊ดในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งต่างๆนานานะครับที่ ฟุตบอลรายการนี้นะครับยังมีความสำคัญอยู่เสมอสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า มันมีส่วนที่ทำให้หลายๆคนนะครับได้แสดงออกกันได้อย่างมากมายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในคืนนี้นะครับถ่ายทอดสดมีให้ชมกันยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ลองมารับชมและส่งแรงเชียร์แรงใจแต่ถ้าใครนะครับยังต้องมีการทำงานในตอนเช้านะครับก็ติดตามได้นะครับติดตามกันได้แล้วผลการแข่งขันและรายละเอียดต่างๆจะมีการนำเสนอมาให้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับแล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่นะครับแล้วก็จะต่อยอดของชัยชนะที่ไม่แพ้ใครในทุกรายการต่อไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ